สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการเรียนในรายวิชา หนึ่งเก้าหกสี่สี่หนึ่ง Environmental Impact Assessment นะคะ ซึ่งในหัวข้อที่จะบรรยายเนี่ยเป็นเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ตัวอย่างของการสืบค้นกฎหมาย เป็นคำถามที่ถามกันมากเลยสำหรับวิศวกรสิ่งแวดล้อมว่า เวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะดูกฎหมายตัวไหน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากฎหมายนั้นเกี่ยวกับเรา แล้วเราจะสืบค้นกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้อย่างไร ในการสืบค้นกฎหมายนะคะ มันมีวิธีการที่แตกต่างหลากหลายมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานด้านไหน กฎหมายเป็นกฎหมายเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีประมวลกฎหมายสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นกฎหมายมันก็เลยอยู่อย่างกระจัดกระจายนะคะ เวลาที่สืบค้นเนี่ยมันไม่มีวิธีการที่ตายตัว มันจะต้องอาศัยประสบการณ์จากการทำงานว่าทำงานไประยะหนึ่ง แล้วเราจะรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องถูกกฎหมายไหนควบคุมนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่นักศึกษาจำเป็นที่จะต้องรู้ก็คือเรื่องของความรู้ที่มันหลากหลายนอกเหนือห้องเรียน แล้วก็จะต้องหูตากว้างนิดนึง ก็คือเวลามีกฎระเบียบข้อบังคับอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย นักศึกษาจะต้องติดตามข่าวสารนิดนึงนะคะ เวลาที่เราสืบค้นกฎหมายนะคะ เราจะดูว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ลักษณะการบังคับใช้เนี่ยมันน่าจะเป็นหน้าตาประมาณไหน อย่างเช่น เป็นบังคับใช้แบบเป็นมาตรการไหม หรือว่าควบคุมภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมไหม เป็นลักษณะอนุรักษ์ทรัพยากรจัดการสิ่งแวดล้อมของเมืองหรือเปล่านะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการจัดการมลพิษในชุมชนเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรมควบคุมมลพิษ ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม หน่วยงานที่กำกับดูแลก็จะเป็นกรมโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบ ขออนุญาตก่อสร้างตึกหรืออาคารนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นกรมโยธาธิการและผังเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็มันก็ยากเนาะ มันไม่มีอะไรตายตัว เสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างเรื่องของการทำการสืบค้นกฎหมายเนาะ จะมีระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนกับระบบบำบัดน้ำเสียอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นลักษณะของการควบคุมมลพิษ เรื่องของการกำจัดขยะโรงพยาบาล อันนี้จะเป็นเรื่องของการควบคุมการจัดการ การออกแบบระบบดับเพลิง อันนี้จะเป็นเรื่องของการออกแบบนะคะ ก็เชิญนักศึกษาติดตามในวิดีโอชุดชุดต่อไปได้เลยนะคะ